ครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Rev Rider วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับรถอเนกประสงค์สุดแกร่งที่ได้รับความนิยมสูงมากในตลาดเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะประเทศไทยนั่นก็คือ Toyota Fortuner รุ่นใหม่ล่าสุดปี 2026 ในเวอร์ชัน Legendary ที่หลายคนรอคอยกันมานาน Toyota Fortuner คือรถ SUV ขนาดกลางที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อรองรับทั้งการขับในเมืองและการลุยทางไกลที่เต็มไปด้วยความท้าทายคำว่า Legendary ในรุ่นนี้ก็ไม่ได้มาแบบธรรมดาแต่สะท้อนถึงความเป็นตำนานของรถที่ครองใจผู้ใช้ทั่วเอเชียมาหลายปี ถ้าเราย้อนกลับไปดูจุดเริ่มต้นโตโยต้าได้พัฒนา Fortuner ขึ้นมาเป็นครั้งแรกในปี 2004 บนแพลตฟอร์มเดียวกับ Toyota Hilux เพื่อให้ตอบโจทย์ผู้ขับที่ต้องการความแข็งแรงและความนุ่มนวลไปพร้อมกัน และในเวอร์ชัน 2026 นี้โตโยต้าได้ยกระดับทุกด้านไม่ว่าจะเป็นดีไซน์เทคโนโลยีและสมรรถนะที่เหนือกว่าเดิมมากมากประเทศที่ใช้และขาย Fortuner มากที่สุดก็คือประเทศไทยอินโดนีเซีย อินเดีย และฟิลิปปินส์ซึ่งเป็นตลาดหลักในแถบเอเชียที่ซึ่งผู้คนชื่นชอบรถ SUV ที่ทนทานขับได้ทั้งในเมืองและต่างจังหวัด ความนิยมของ Fortuner Legendary ในปี 2026 นี้สูงมากในไทยเพราะคนไทยมองว่ารถคันนี้คือสัญลักษณ์ของความแกร่งและความภูมิฐาน สามารถใช้ได้ทั้งครอบครัวและงานธุรกิจ ดีไซน์ภายนอกมาในสไตล์ดุดันทันสมัย กระจังหน้าขนาดใหญ่พร้อมไฟหน้า LED ดีไซน์เฉียบบวกกับเส้นสายตัวถังที่ทำให้รถดูหรูหราและแข็งแรงในเวลาเดียวกัน ด้านท้ายก็ดูบึกบึนพร้อมไฟท้ายดีไซน์ใหม่ที่ให้ความรู้สึกพรีเมียม ในเรื่องสมรรถนะ Toyota Fortuner Legendary 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 2.8 ลิตรที่ให้กำลังสูงสุดเกิน 200 แรงม้าและแรงบิดมหาศาลทำให้การเร่งแซงและการลุยเส้นทางทุรกันดารทำได้อย่างมั่นใจ เกียร์อัตโนมัติ 6 หรือ 8 สปีดที่ตอบสนองได้ดีรวมถึงระบบขับเคลื่อน 4 ล้อที่มาพร้อมโหมดการขับขี่หลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็น Normal Eco Sport หรือแม้กระทั่งโหมด Off-Road ที่ออกแบบมาเพื่อเส้นทางโหดโดยเฉพาะ สำหรับด้านความประหยัดน้ำมัน Fortuner Legendary ทำได้ดีขึ้นกว่าเดิมมีการปรับปรุงระบบเชื้อเพลิงและการเผาไหม้ให้มีประสิทธิภาพ ทำให้ค่าเฉลี่ยการใช้น้ำมันอยู่ที่ประมาณ 12-14 กิโลเมตรต่อลิตรถือว่าดีมากสำหรับรถ SUV ขนาดใหญ่แบบนี้และยังรองรับมาตรฐานไอเสียใหม่ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ถ้าเรามาดูที่ความสามารถเพิ่มเติม Toyota Fortuner Legendary 2026 ก็จัดเต็มด้วยระบบความปลอดภัยขั้นสูง Toyota Safety Sense ที่มีทั้งระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันตามรถคันหน้า ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติและกล้องรอบคัน 360 องศาที่ช่วยให้การขับขี่และการจอดรถปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ด้านในห้องโดยสารกว้างขวางหรูหราเบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทางมาพร้อมจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto รวมไปถึงระบบเครื่องเสียงระดับพรีเมียมที่ทำให้การเดินทางเพลิดเพลินมากขึ้น อีกหนึ่งจุดขายหลักของ Fortuner Legendary ก็คือความทนทานและราคาขายต่อที่ยังคงสูงเสมอในตลาดมือสอง คนที่ซื้อไปจึงมั่นใจได้ว่าลงทุนครั้งเดียวคุ้มค่าในระยะยาว สำหรับราคาจำหน่ายในประเทศไทยคาดว่าจะเริ่มต้นประมาณ 1.6 ล้านบาทไปจนถึงเกือบ 2 ล้านบาทในรุ่นท็อป Legendary ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่สอดคล้องกับสิ่งที่รถคันนี้มอบให้ทางด้านสมรรถนะและความหรูหรา สรุปแล้ว Toyota Fortuner Legendary 2026 คือตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับคนที่มองหารถ SUV ที่แข็งแรงทนทานประหยัดน้ำมัน และมาพร้อมเทคโนโลยีทันสมัยเหมาะสำหรับทั้งครอบครัวนักธุรกิจและคนที่ชอบการเดินทางลุยๆ และนี่คือเหตุผลที่ทำให้ Fortuner รุ่นนี้ยังคงเป็นตำนานที่ครองใจคนไทยและคนทั้งเอเชียต่อไป ขีดขีดขีด